ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับผม นี่ก็พ่อควานก็พาแม่ควานเนาะ ขึ้นมาบนป่าครั้งหนึ่งครับผม นี่มาเอาต้นไมยราบนะครับ ให้คุณป้าทองคำได้ทานกันครับคุณแม่จ๋า พอดีพ่อควานก็แวะมาดูเนาะเห็นน้องหมูครับผมน่ารักมากๆเลยแม่แม่จ๋า ก็เลยอดถ่ายไม่ได้ครับ ผมก็เลยอยาก สวัสดีให้แม่แม่ได้ดูกันครับเป็นน้องหมูป่านะครับ ผมเนาะซึ่ง หลานเขาเลี้ยงไว้บนป่านี่ครับแม่จ๋านะครับ ผมก็มีสองคอกด้วยกันครับ ผม น่ารักมากๆเลยเห็นพ่อควานนึกว่าจะได้กินอาหาร <laughs> น่ารักจริงๆครับแม่แม่จ๋าดูนะครับ ผม นี่ครับ ผมนี่คอกที่สอง ของนี้มีห้าตัวนี่ปุยมุ้ยเลยครับ ผมดูเด้อแม่แม่จ๋า น่ารักมากๆเลยครับ ผม ดูนะครับ <laughs> ดูมันกว้างเนาะแม่แม่เนาะ สวยมากๆครับผม เห็นแล้วก็สบายหูสบายตาเนาะ <laughs> นี่นะครับ ดูแล้วก็น่ารักไปแบบหนึ่งคุณแม่จ๋า นี่ไม่โตนะครับ ตัวเล็กๆครับ พอดูอยู่ในกล้องทำไมตัวโตแท้ประมาณนี้นะครับจริงๆตัวเล็กๆนะครับ ผมตุ้ยนุ้ยนะครับ ผมน่ารักมากๆเลยครับ ผม คือ ที่บ้านนะครับ หลานเขาเลี้ยงครับ คือเขาปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้าให้วัวเนาะก็แบ่งหญ้าให้ด้วยนะครับ ให้พวก หมูป่านะครับ คือกินแบบธรรมชาตินะครับ ผมไม่เปลืองอาหารใช่ไหมจ๊ะ เนาะไม่เปลืองอาหาร นี่ไม่ใหญ่นะครับไม่ไม่จ๋าไม่ใหญ่นะครับ พอดูอยู่ในกล้องทำไมถึงใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่รู้ นะครับ ผม ติ๊งสวัสดีครับเออสวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่ครับ นี่นะครับ ผม ความน่ารักของน้องหมูนะครับ ผมเนาะ ตัวติ๊ดๆนะ เห็นแล้วก็โอ้ย น่ารักคุณแม่จ๋าเห็นอย่างนี้ก็ทานไม่ลงเหมือนกันนะครับ นะครับ อืมอืมโอ้อยากพูดอยากหิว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 จะทานอะไรเหรอฮะ ฮะ อยากกินอะไรลูก เดี๋ยวมาให้อยากกินอะไร น่ารักดีครับผม ก็ ดูธรรมชาตินะครับ ขึ้นมาดูธรรมชาติดูน้องๆหมูก็คลายเครียดไปแบบหนึ่งไม่ตกใจครับตกใจดู ดูไปกล้องกันดูหน้าตา <laughs> ดูหน้าตานะครับผมแต่ละตัวเนาะจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ กลัวอะไรลูกฮะ เออเออเออกลัวอะไรวะ หมาเจ้าด่างนี่เองครับผม เจ้าด่างก็บริการนะครับผมเขาไม่ควาน เดี๋ยวเราไปดูแม่ควานกันครับแม่แม่จ๋า ว่าเนาะคุณป้าทองคำของเราก็ คืออยู่ในระหว่างท้องเสียคุณแม่จ๋ายังไม่หายดีเลยเมื่อคืน เมื่อคืนไม่ไม่ขับถ่ายครับเพราะว่ากลางวันขับถ่ายเยอะ พ่อควานก็ไว้บนป่าเนาะกลางคืนพ่อควานมาดูโอ้ยมีแต่ยุงเลยแม่แม่จ๋ายุงเยอะมากๆเลย พอตอนเช้าก็พ่อควานก็ เห็นเขาถ่ายครับก็ ยังเหลวเลยครับยังเหลวเลย ก็เลยไม่เอาได้เอาลงไป อยู่ในบ้านนะครับเพราะว่า คือยังไงกลัวหลานติดด้วยนะครับก็เลยเอาไว้ เอาไว้ในป่าดีกว่าครับอีกเดี๋ยวเราอีกวันนี้สักคืนหนึ่งคุณแม่จ๋าเดี๋ยวรู้อาการเนาะถ้าช่วงเช้าขับถ่าย คือแข็งหรือว่าไม่เหลวแล้วพ่อควานก็ถึงจะเอาลงมาบ้าน นี่ครับผมเป็นมายาลาบนะครับผม ก็จะเป็นยาอีกแบบหนึ่งครับพี่แม่จ๋า มาพ่อควานจะไปต้มแต่นี้พ่อควานจะให้ทานเลย ให้ทานแบบนี้เลยเพราะว่า น่าจะเป็นยาดีนะครับผมเนาะ ก็จะขุดครับ ต้องใช้ถุงมือครับผม ไม่ใช่ว่าพ่อควานใช้ใช้ไม้ควานทำงานเด้อครับผมเนาะ <laughs> อย่าหัวเราะเด้อแม่แม่เอ้ย เนาะเราก็
ตั้งใจใช้เลยแหละแม่แม่
ไม่ได้ตั้งใจใช
ตั้ง้ใจใช้เลย
ก็ให้ดูเนาะให้แม่แม่ดูว่าเราเออหาอาหารให้น้องๆช้างของเราเนาะ เออ พ่อควานมันเอาถุงมือมาแม่ควานเอาถุงมือมาก็ทำดีแล้ว นี่ครับผมเป็นมายาลาบนะครับผม สดๆก็จะได้ดีต่อท้องด้วยครับผมเนาะ เพราะว่าแมยาลาบนี่เป็นยาหลายอย่างเนาะคุณแม่เนาะ แม่บางท่านก็อาจจะรู้ดีนะครับผมว่า แมยาลาบนี้เป็น สมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะครับผม อยากให้น้องๆช้างทานด้วยนะครับผม จะได้ รักษาภายในด้วยนะครับผมเนาะ ก็ ดูความน่ารักนี่ครับคุณป้ามาเลี้ยงวัว วัวก็กินเหมือนกันนะแม่แม่จ๋าวัวก็กินเหมือนกันนะครับผม ก็ พามาขึ้นป่าอีกรอบหนึ่งคุณแม่จ๋า วันนี้มาหาอาหารให้น้องๆช้างครับผมเนาะเมื่อวานนี้มาหาจิตปุ่ม <laughs> จริงๆแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยแม่ๆด้วยเด้อครับผมเพราะว่าจริงๆพ่อควานก็ เป็นคนอีสานเหมือนกันครับแต่พูดภาษาลาวไม่เก่งครับผมเนาะ ว่าว่าลาวบ่ค่อยเป็นแต่ว่าเป็นแต่ซวยคือเรา พื้นบ้านของพ่อควานคือพูดภาษาสวยกันนะครับผม ไม่ไม่ใช่สำเนียงลาวเนาะ
คนอีสานไม่แข็งแรง อีสานไม่แข็งแรง
เออคืออีสานไม่แข็งแรง <laughs> ลูกครึ่งครับผมพ่อควานเป็นลูกครึ่งนะครับ
เรียน
เออเป็นเขมรกับสวย <laughs> เนาะแต่เราไม่ค่อยเท่าไหร่ลาวกับไทยก็เท่าๆกัน <laughs> เนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะมีแม่ๆบางท่านคอมเมนต์มาเออพูดอีสานดีกว่าเออคือจริงๆก็อยากพูดนะครับอีสานแต่ถ้าพ่อควานพูดภาษาสวยไปไม่รู้ว่าแม่ๆจะฟังออกไหมเนาะแต่ลาวพ่อควานไม่แข็งแรงจริงๆต้องขอโทษขออภัยนะครับผม <laughs> ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม
เราถนัดแต่ภาษาพื้นถิ่นเรานะ
ใช่เราถนัดแต่ภาษาพื้นพื้นบ้านเรานะครับผมคือภาษาส่วยนะแม่แม่จ๋าเขมรจริงๆพ่อพ่อพ่อของพ่อควานคือเป็นคนเขมรนะครับเขมรจมพระเนาะ แม่คุณแม่เป็นส่วยนะครับ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นคือพ่อควานอยู่บ้านส่วยเนาะก็เลย ก็เลยพูดส่วยเป็นแต่เขมรก็พอฟังออกครับแต่พูดไม่ค่อยได้นะครับผมเนาะ ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อครับผมบางครั้งพ่อควานก็อยาก จะอัปเดตเนาะให้แม่ๆได้ดูคืออยากจะพูดภาษาอีสานจริงๆครับผมเนาะเพราะว่าเป็นภาษาพื้นบ้านนะครับผมแต่จริงๆคืออยากแต่ภาษาพื้นบ้านของพ่อควานคือแม่ๆอาจจะฟังไม่ได้นะครับแต่ถ้าพูดลาว เราแม่ๆอาจจะฟังได้อยู่เพราะสำเนียงคล้ายๆไทยนะครับผมเนาะ
ก็ ชุมชนของเรามีหลายภาษาปนกันนะพ่อควาน
ใช่ ใช่มีหลายๆภาษาเหมือนกัน
แต่เราใช้ชีวิตประจำวันของเราคือภาษาส่วยเป็นส่วนหลัก
ใช่ครับผม
ก็
ก็เลยก็เลยต้องขอโทษขออภัยณโอกาสนี้ด้วยเด้อครับผมไม่ใช่เป็นดัดจริตนะครับผมเนาะก็เหมือนคนต่างชาติพ่อควานก็เท่ากับคนต่างชาติเลยครับผมเนาะเป็นลูกครึ่งนะครับผม จะให้พูดภาษาไทยภาษาอีสานนี้ยากครับลิ้นแข็งครับผม พูดไม่แข็งแรง <laughs> เนาะขอโทษขออภัยครับไม่แม่จ๋าขอโทษขออภัยนะครับผมเนาะ ก็มาดูวิถีชีวิต ของเราอีกแบบหนึ่งคุณแม่จ๋าคือ ก็พยายามนะครับเอา ภูมิปัญญานะครับของปู่ย่าตาทวดเรานะครับผมมารักษาน้องๆช้างครับคุณแม่จ๋า เพราะว่าช่วงนี้คุณป้าไม่ทานหญ้านะครับผมไม่ทานเลยจะกินแต่เปลือกไม้นะครับผมเป็นไม้บางส่วนนะครับบางต้นนะครับที่ที่คุณป้าทานได้ แล้วก็พ่อควานตอนเช้าสังเกตเห็นคุณป้า ทานต้นไม้ยาลาบได้โอโอเคครับก็เหมาะเลยพอดีพ่อควานก็ขึ้นมาเมื่อวานก็มาเห็นครับ ตรงนี้ครับผืนตรงนี้ก็มีต้นไม้ยาลาบเยอะ ก็เลยวันนี้ให้แม่ควานมาช่วยนะครับช่วยช่วย แซะนะครับแซะเนาะพูดง่ายคือแซะนะครับเพราะว่าเอายากเหมือนกันคุณแม่จ๋าเป็นเป็นหนามนะครับผมเนาะ เพื่อจะให้คุณป้าได้ทานกันนะครับผม ได้และอีกอย่างพ่อควานก็จะไปแบ่งให้น้องแสงกับคุณแม่ลำไยด้วยครับวันนี้ครับผม อ่าคนละนิดคนละหน่อยนะครับผม ก็แบ่งปันเพื่อจะได้เป็นยานะครับผม เนาะ เป็นยานะครับผมให้กับน้องๆช้างของเรานะครับผม จะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยกันเนาะ <laughs> ได้กินธรรมชาตินะครับหญ้าแบบธรรมชาติธรรมชาติ
เอาออกยาก
เอาหญ้ามาแม่ ก็แซะแซะรากก่อนแม่แล้วค่อยๆดึง เอออย่างเงี้ยแซะกว้างๆก่อนวะดึงเป็นกอเป็นกอง่ายๆหน่อย หาหาแซะดูหาตอเขาก่อน เออหาโคนเขา อ๋อ จริงๆแล้วพ่อควานก็อยากจะเปิดร้านนะครับแม่จ๋าแต่วันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่า จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นนะครับเจอกันคุณแม่จ๋าเนาะที่พ่อควานอาจจะเปิดไลฟ์ธรรมดานะครับผมเนาะไม่มีผลไม้ครับอาจจะมีอ้อยสักสี่ห้ามัดคุณแม่จ๋าให้คุณแม่ลำไยด้วยนะครับผมเนาะ ยังไงก็แม่แม่ก็แวะมาเยี่ยมเยียนกันด้วยเด้อครับผม คือพ่อควานก็จะ หาคะแนนด้วยครับผมเพื่อกฐินนะครับผมเนาะเผื่อมีแม่ๆใจบุญใจดีท่านใดนะครับอยากจะร่วมกฐินนะครับสมทบกฐินกับครอบครัวน้องแสงจันทร์ครับผมทำบุญร่วมชาติกันคุณแม่จ๋าเนาะทำบุญร่วมกันนะครับผมปีละครั้งครับผมหาก แม่ๆท่านใดเอ่อทำบุญแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะแวะมาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม หากท่านใดไม่มีเวลาเนาะทำงานคืองานยุ่งมากๆเลยก็อยากจะร่วมกฐินกับพ่อควานก็ยินดีนะครับแม่ๆจ๋ายินดีอย่างยิ่งเลยนะครับผมก็แวะเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ หกโมงเย็นครับหกโมงครึ่งคุณแม่จ๋าก็เวลาเดิมครับวันนี้นะครับผม บางทีก็พ่อควานจะเปิดร้านครับแค่อ้อยแค่ห้ามัดครับวันนี้จ้ะ แม่แม่จ๋าวันนี้นะครับเพราะว่ากล้วยพ่อควานก็มีตุนให้น้องแล้วครับผม ประมาณหกเจ็ดวีเนาะแต่พ่อควานก็ไม่เปิดร้านคือจะเปิดร้านแค่อ้อยห้ามัดพอครับวันนี้แค่อ้อยห้ามัดพอให้ให้คุณแม่ลำไยนะครับผมเนาะ ก็คืออยากจะ เชิญชวนครับแม่ๆด้วยนะครับเย็นนี้นะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้เขาก็ฉลองกฐินกันแล้วเนาะ ก็อยากเชิญชวนแม่ๆนะครับมาร่วมทำบุญด้วยกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมเนาะ ก็ยังไงก็อย่าลืมเด้อครับแม่ๆจ๋าแม่ๆท่านใดดูคลิปนะครับอยู่นะครับก็ ก็อย่าลืมแวะมาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม วันนี้ก็มีโอกาสนะครับผมก็เลยมาหาหญ้าให้น้องๆช้างกันนะครับผมมาหาพูดง่ายคือหา
หาสมุนไพร
สมุนไพรนะครับให้กับน้องๆช้างของเรานะครับผม แล้วก็ถือโอกาสนะครับ บอกบุญด้วยครับแม่ๆจ๋าบอกบุญด้วยนะครับผมเนาะ ก็ฝากด้วยนะครับผม ฝากแม่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับผมเนาะก็โอเคนะครับผมแต่ว่าพ่อขวัญก็คือนี่เป็นภูมิปัญญาคุณแม่จ๋าคือคนเฒ่าคนแก่เขาบอกมานะครับว่า ต้นไมยราบนี้เป็นยาหลายๆอย่างเลยนะครับผม อย่างน้องช้างพ่อขวัญก็ชอบทานด้วยนะครับผม ก็เลย หาเวลานะครับมา ช่วงว่างครับเพราะว่าวันนี้พ่อขวัญก็เพิ่งจะว่างเองคุณแม่จ๋าไปตัดหญ้าครับมาก็ ไป อันนี้นำอำเภอนะครับผมเพราะว่าเอาเอาเน็ตนะครับเอา อะไรแม่เขาเรียกกล่องกล่องนะครับที่ไปคืนเขาคุณแม่จ๋าเพราะว่าครบกำหนดวันนี้เนาะพ่อขวัญก็เพิ่งกลับมา เพิ่งกลับมาก็เลยชวนคุณแม่มานะครับผม
ไป ระงับสัญญาณ
ใช่ไประงับสัญญาณเขาไม่งั้นก็จะเสียตังค์อีกเนาะคุณแม่เนาะเสียคะแนนไปโดยเปล่าประโยชน์ ก็เลย กลับมาก็ช่วงนี้ก็เย็นแล้วครับผมเนาะก็น่าจะประมาณสัก บ่ายสามโมงแล้วนะแม่เนาะ สามโมงสี่โมงแล้วนะประมาณนี้ครับนี่จ้ะ ครับผมก็เลยคิดกันว่าเดี๋ยวเราไปหาสมุนไพรให้น้องน้องช้างเราดีกว่าเนาะ ก็ เลยถือโอกาสตรงนี้มาอัปเดตให้แม่ๆได้ดูกันด้วยนะครับผมเนาะ ว่า เราก็คือรักน้องน้องช้างไม่แพ้แม่ๆนะครับผมเนาะก็เป็นห่วง มากๆเลยคุณแม่จ๋า คือจะไม่สบายยังไงคือพ่อควานก็แม่ๆก็อาจจะรู้ดีนะครับว่าถ้าน้องๆช้างไม่ค่อยสบายนี่พ่อควานจะจะไม่เปิดร้านเลยนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคือเป็นงานกฐินนะครับพ่อควานก็เลยวันนี้อยากอัปเดตให้แม่ๆคืออยากจะบอกบุญกับแม่ๆด้วยครับช่วงเย็นนี้เราเจอกันครับแม่ๆจ๋าเนาะ หากแม่ๆท่านใดว่างนะครับก็เจอกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับพ่อควานก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแม่แม่จ๋ากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับแม่แม่จ๋าขอบคุณครับผม